ในที่สุดก็มาแล้วนะครับสำหรับเจ้าริโป้ครับ4จักรพรรดิคนสุดท้ายครับซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวริโป้ครับใน arena กันนะครับว่ามันจะโหดขนาดไหนนะครับซึ่งในคลิปนี้ครับเราจะพาริโป้ C0 นะครับแบบเดิมๆปั้นของเต็มๆนะครับไปลองลุย arena กันนะครับว่าจะโหดขนาดไหนเดี๋ยวก่อนเริ่มกันอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับใครที่หาร้านเติมเกม Seven Knights Re:Birth ราคาถูกนี่เลยครับผม CookieLand Shop นะครับเติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง CookieLand Shop เท่านั้นนะครับ ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 100% ครับ no refund แน่นอนครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ ครับก่อนที่จะไปเซิร์งกันนะครับเราไปดู skill กับตัวอุปกรณ์กันก่อนที่ใส่มานะครับเริ่มจากตัวของ passive กันก่อนเลยนะ passive ครับเมื่อเริ่มต่อสู้ครับหากพันธมิตรสายโจมตี 3 คนขึ้นไปครับจะได้รับพรตลอดเวลาครับซึ่งพรตลอดเวลาเนี่ยมันคือความเสียหายที่ได้รับ 1 ครั้งเนี่ยไม่เกิน 25% ของ HP สูงสุดนะครับหมายความว่าโอเคลิโป้เนี่ยมันเวลามันอาจจะไม่ได้ถึกมากเพราะว่าเราเล่นสาย damage นะครับแต่มันก็จะมีในส่วนตัวพรนี่แหละนะครับทำให้ตัวละครลิโป้เนี่ยมันสามารถยืนรับ damage ฝั่งศัตรูได้นะครับเพราะว่าฮิตนึงเนี่ยก็ไม่เกิน 25% นะครับถ้ามันตีมาเนี่ย damage ไม่ค่อยเข้าสักเท่าไหร่เนี่ยนะครับมันก็จะน้อยลงตามนั้นนะครับเมื่อตายครับจะคืนชีพ HP 100% ครับทำงาน 1 ครั้งต่อการต่อสู้ครับเมื่อคืนชีพครับทำงานไอตัวคืนชีพทำงานเนี่ยจะ reset cooldown skill ครับก็เหมือนของตัวของแทโอเลยนะเพราะว่าแทโอก็ เอาตัวเวลาตายเนี่ยมันก็จะ reset skill cooldown นั่นเองนะครับตามนี้เลยแล้วก็มี passive ครับกล้าบ้าบิ่นนะครับตลอดเวลาก็คือจะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพ 31% ครับแต่ว่าจะลดพลังโจมตีเวท 90% ครับหมายความว่าเราไม่สามารถเอาลิโป้เนี่ยไปเล่นสายไฮบริดนะครับหรือว่าสายเวทผสมกายภาพได้อย่างซีซั่นที่แล้วเนี่ยเรามีเอาเฟย่าไปเล่นกับใครเรามีเอาลิงไปเล่นกับใครครับซึ่งถ้าใส่ลิโป้มาเนี่ยแม่งจะกายภาพจ๋าๆเลยนะครับก็ทำให้ไม่สามารถเล่นกับสายเวทได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ศัตรูทั้งหมดครับทุกครั้งในการโจมตีพื้นฐานของตัวเอง2ครั้งครับหรือ skill ทำงาน1ครั้งครับจะทับทอน stack แล้วก็จะเป็นระเบิดโทสะนะเวลาเพื่อนๆเวลาตีเนี่ยมันก็จะมีการระเบิดโทสะครับ ซึ่งทุกครั้งที่โจมตีพื้นฐานนะครับ2ครั้งหรือ skill ใด1ครั้งเนี่ยจะทำความเสียหาย 15% ของพลังโจมตีกายภาพนะครับก็จะเป็นระเบิดตุ้ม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 นะเหมือนระเบิดเวลานะครับตามนี้เลย ในส่วนของ skill 2ครับด้านบนก็จะเป็น skill หมู่ทั้งคู่เลยนะครับทั้ง1ทั้ง2เลยแต่ว่า skill 2เนี่ยจะความเสียหาย2ครั้งนะครับไม่ส่วนพลังป้องกันนะแล้วก็มีพลัง damage 60% กายภาพนะครับแล้วก็เมื่อเกิดความเสียหายจุดอ่อนนะครับจะสร้างความเสียหายไม่ส่วนพลังป้องกันเพิ่มขึ้น32% หมายความว่าตัวของลิโป้เนี่ยต้องเล่นจุดอ่อน100นะครับทำไงก็ได้ให้จุดอ่อนใกล้100ที่สุดนะครับจะได้ตีติดจุดอ่อนแล้วก็ stack damage นั่นเองนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะซึ่ง passive ถ้าเรา ผล awake 2นะครับก็จะลดพลังป้องกัน 29% ด้วยนะครับตามนี้เลยต่อเนื่อง3 turn นะก็จะโดน debuff ลดพลังป้องกันไปอีกนะครับหมายความว่าโอ้โหแม่งก็จะไป stack combo กับเอส combo กับตัวของเอริเซียนะครับอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ skill 1นะครับ skill หมู่เหมือนกันนะฮะเมื่อเกิดความเสียหายจุดอ่อนนะครับก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติม 25% ครับแล้วก็มี debuff นะครับในการที่ทำให้ศัตรูเนี่ยหมดสติ2 turn นะครับก็จะตีติด stun ได้ด้วยนะครับตามนี้เลยโอเคส่วนพวก passive 2ก็ถ้า passive 2อัปเกรด awake 2มาก็ลดพลังป้องกันเหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้า awake 6เนี่ย ฟื้นฟู HP 40% ของพลังโจมตีกายภาพโอ้โห เนี่ยหนึ่งคนนะครับพันธมิตรเนี่ยตนเองหรือว่าหนึ่งคนแถวหลังก่อนนะฟื้นฟู HP โอ้โห แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพผสมกัน 10% ต่อเนื่อง3 turn ด้วยโอ้โหถ้า passive 6นี่ถ้า awake 6มาเนี่ยแบบหนาวขี้เลยนะครับคือมันฮิวเลือดได้ด้วยนะฮิวเลือดได้ด้วยแล้วก็ มีเพิ่มพลังโจมตีด้วยนะทำให้ damage แรงขึ้นด้วยนะครับโอเคผมมาเดี๋ยวเราจะพาไปเซิร์งกันใน arena กันก่อนนะว่าจะโหดขนาดไหนครับสำหรับเจ้าลิโป้แบบเดิมๆเลยนะทุกคน เรามาแบบเดิมๆเลยผมเปิดเสียงยังวะขอเช็คก่อนเปิดเสียงเรียบร้อยมาผมมาแบบเดิมๆเลยนะเดิมๆเลยนะทุกคนจังหวะนี้มา ผมอยู่ที่ top 50นะครับเดี๋ยวจัดทีมที่เล่นเนี่ยคือจริงๆผมลอง test ดูนะครับลิโป้เนี่ยจะเล่นเป็น combo กับเอสลดเป็นตัดเลือดก็ได้นะเป็น comp ตัดเลือดก็ได้เป็นศักยภาพจะๆเลยนะ comp ตัดเลือดก็ได้หรือจะเปลี่ยนเอสเป็นพรายนะเป็นสาย damage กายภาพแบบนี้ นะอะไรแบบนี้แบบนี้ใส่อีรินใส่พรายนะครับเพิ่ม damage กายภาพนะครับหรือว่าจะเป็นตัวของเอริเซียนะผมขอเอริเซีย ก็ได้นะครับแล้วก็เล่นเป็นกายภาพก็ได้เอริเซียก็จะมา เจาะเกาะเหมือน S นะครับแต่ว่ามันก็จะมี มาช่วย support ในการที่โอเคมีตีติดใบนะครับมีล้าง buff ได้ด้วยอะไรอย่างนี้นะครับก็เล่นได้เหมือนกันนะครับเล่นได้ประมาณ3 comp ประมาณนี้นะส่วน comp อื่นนี่อาจจะต้องรอ test กันดูอีกทีนะว่าอะไรมันจะโหดบ้างหรือว่าอะไรที่เล่นไม่ได้แต่ว่าที่เล่นไม่ได้แน่ๆก็คือไม่สามารถเล่นกับพวกสายเวทอย่างลิงได้อย่างเงี้ยอย่างลิงเพราะว่าลิงมันโดน debuff มันโดน passive ของลิโป้เนี่ยลดพลังโจมตีเวท 90% นะครับแบบมันเล่นไม่ได้เลยนะมันเป็นสายแบบสายกายภาพจ๋าๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราลอง test กันเป็น comp ตัดเลือดกันก่อนแล้วกันใส่ S นะ มาเราใส่ S แล้วก็ใส่ U นะครับ comp ตัดเลือดส่วน skill ครับก็ใส่เป็นลิโป้1 2เอา stun ก่อนเอาด้านบนนะครับแล้วก็คลายก็ได้คลายอย่างนี้ก็ได้โอเคตามนี้นะครับ มา เซิร์งกันเลยนะครับสำหรับ arena นะครับแบบ C0 เดิมๆนะทุกคน มาเจอกับทีมเวทนะครับมาจังหวะนี้งัดเลยโอ้โหงัดแล้วระเบิดดูฮะมันมีการระเบิดโทสะนะครับมันจะคล้ายกับคลายเลยครับคือถ้าออกไปตีเนี่ยมันคล้ายๆกับคลายเลยคือมันจะ ทำ damage แล้วก็มี stack เหมือนโซ่นะครับโอ้โหดูว่ามันโอ้โห บึ้มมามันเป็นหอกระเบิดนะครับก็เหมือนคลายเลยครับ นะเราบอกว่าเป็นคลายเลยอันนี้น่าจะเป็นเขาเรียกว่า farmer นะเป็น farmer โนหนึ่งได้นะครับจังหวะนี้เพราะว่ามันมีระเบิดดึงโซ่เหมือนคลายด้วยคลายเป็นโซ่อันนี้เป็นหอกนะทุกคน มาบึ้มมาจังหวะนี้ครับโอเคแล้วก็ combo กับทีมกายภาพครับใส่แฝดมานะใส่แฝดมาใส่อะไรมานะครับโอ้โหแล้วก็ skill ล็อกมาจังหวะนี้ตายไหมลิโป้ก็ยังทำ damage เขาเรียกว่าไม่เกิน 25% ของเลือดนะครับโอ้โหแล้วก็ gen โล่โอ้โหถ้า C6 เป็นโหดจัดเลยคือมัน gen โล่ด้วยแล้วมันก็ฮิวเลือดด้วยนะทุกคนแต่ตอนนี้ผมมีแค่โล่ของแฝดนะครับมีแค่โล่ของแฝดอย่างเดียว มาจังหวะนี้ครับแล้วก็ตาย reset cooldown skill ครับแล้วเสริงต่อเสริงมาจังหวะนี้เรียบร้อยครับ <laughs> โอเคแล้วลิงใส่แหวน6นะทุกผู้ชมจังหวะนี้ ลิงใส่แหวน6นะครับไหวไหมไหวไหมคลายตายแล้วตีมาจังหวะนี้ระเบิด damage ไม่มี คลายดึงโซ่มาดอกนี้ป้าบมาโอ้โห แรงจัดเลยครับมี damage เพิ่ม damage กายภาพของลิโป้นะครับทำให้ตัวกายภาพนี่ตีแรงขึ้นนะทุกคน ตีไล่มาจังหวะนี้เอาแฝด แฝดปาดแฝดปาดโอ้โหเรียบร้อยครับ จังหวะนี้ก็ โอ้โหกูจะแพ้หรือจะชนะวะเนี่ย ดูโอ้โหแม่ง ดึงโซ่ดึงโซ่ นะครับได้แล้วได้อยู่ได้อยู่โอเคหมายแรกเจอ top 10นะ หมายแรกเอาเรื่องอยู่นะครับโอ้โหลิโป้แม่งเอาเรื่องจัดเลยว่ะนี่ C0 นะเนี่ยพี่ชาย C0 นะเนี่ย C0 damage มากกว่าคาย C12 อ่ะ โอ้แล้วรับบริวารความเสียหายนี่รับ damage ได้มากกว่าคลายด้วยอ่ะ ไอ้เอาเรื่องเนี่ยมันเอาเรื่องนะเนี่ยทุกคน C0 โอ้ยมา C0 นะเอานี่โอ้โหนี่เจอทีมเวส speed ครับ นี่เขาใส่ทีมเวส speed มาเก็บมาจังหวะนี้ มางัดโอ้โหติด stun 3ตัวทุกคนแล้วระเบิด damage ต่อ โอ้โห stun 3ตัวระเบิดต่อแม่จำว้าว จำว้าวเลยลิโป้ตายครับโดนเฟย่าตัด ลิโป้ตายโดนเฟย่ายัดแล้วก็ไงต่อ reset cooldown skill ครับดึงโซ่ขึ้นมาเอากลางโล่พี่ทีมก่อนกลางโล่ทีมก่อนกลางโล่ทีมก่อนเล่นสายตัดเลือดนะเนี่ยเล่น comp ตัดเลือดโอ้โหเฟย่าแม่งแม่เซิร์งกูมันเลยเนี่ยเซิร์งแต่ว่า damage เรามันเข้าไม่เกิน 25% อยู่แล้วนะครับถ้าว่าลิโป้มันก็ยังไม่ตายนะ ถ้ามันไม่มีพรเนี่ยคิดว่าน่าจะตายง่ายกว่านี้นะครับเพราะว่ามันไม่มีตัวอะไรที่ break damage ได้นะครับเพราะเฟย่าก็แรงจริง บึ้มมาจังหวะนี้เอาเรียบร้อยระเบิดต่อเลยโอ้โหระเบิดต่อทั้งคลายดึงโซ่ทั้งลิโป้หอกลงนะมันเอาเรื่องจัดเลยว่ะ อุ้ยมันเอาเรื่องจัดเลยอ่ะดูทุกคนมันแรงมาก คือคลายเนี่ยมันได้รับ damage แรงมากนะทุกคนมันโอ้โหมันแรงแบบแรงโคตรแรงโคตรแรงแรงจัดอ่ะ เขียจังหวะนี้ตีมาโอ้โหแม่งทน damage ไม่ไหวนะทุกคนแตกนะครับเรียบร้อยเอาลิง มีแหวน6ด้วยอ่ะงัดมาจังหวะนี้ตี เฮ้ยลิโป้ออก skill หน่อยดิเฮ้ยลิโป้ลิโป้ตายเลยอ่ะแม่งโดน stack ลิโป้โอ้ยโอเคงั้นแฟนงัดมาโอเคเรียบร้อยแฟดก็ได้รับ damage ก็ได้ passive ทำ damage กายภาพจากลิโป้ด้วยนะครับเพราะว่าแฟดก็เป็นสายกายภาพนะครับโอ้โหแล้วก็ปาดมาตรงนี้เอสนี่ก็ได้ damage ด้วยนะใส่เอส damage โอ้โหแฟดปาดอย่างแรงอ่ะ นะปกติแฟดปาดไม่ค่อยแรงครับวันนี้แฟดปาดแรงจัดเลยนะ โอเคก็รอบนี้ก็ทรายทำ damage มา60,000นะครับ โอเคครับผมอันนี้ก็เป็น2ไม้นะเดี๋ยวผมขอลอง comp ฮาๆกันดีกว่านะทุกคนลอง test กันต่อนะครับเอาเป็นพรายแล้วกันนะครับพรายแล้วก็เล่นเป็นอีลินนะครับซึ่งพรายเนี่ยจะมี passive นะในการที่จะ เพิ่มความเสียหายกายภาพที่ได้รับด้วยนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะเป็นกายภาพเบาบางนะครับก็จะ combo กับ ลิโป้นะครับ combo กับคลายนะ combo ทุกตัวเลยนะครับเดี๋ยวเราลองเล่นสาย boost damage บ้างดีกว่าว่าโอเคถ้าเล่นพรายเดี๋ยวมันจะ boost damage โหดขนาดไหนนะครับโอเคใส่ลิโป้มาแล้วก็โอเคมา เล่นสายโถมเลยทุกคนมาสายโถมอีก2ไม้นะครับ ไอสายตัดเลือดนี่เอาเรื่องแล้วนะสายตัดเลือดนี่เอาเรื่องแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองสายโถมบึ้มมาโอ้โหปาดคอขาด <laughs> ปาดคอขาดโอ้โหจังหวะนี้แล้วเฟย่าติด stun ด้วยไง โอ้โหจังหวะนี้เล่นพรายอ่านมาครับดูลิโป้ปาดโอ้โห 8,700 แล้วก็ป้ามาโอ้โห บึ้มมาโอ้โห เกือบหมื่นเอาเรื่องนะเนี่ย อ่ะแตก damage รัวๆลิโป้แตกแล้วจังหวะนี้โดนติดหิน อ่ะไหนด้านคลายดึงโซ่มาบ้างมาโอ้โห20,000 30,000ปาดแตกเลยเฟย่าแรงชิบหาย อ่ะคลายไอ้ลิโป้มึงออก skill หน่อยดิไอ้ลิโป้ออก skill หน่อยดิออก skill หน่อยดิลิโป้โอ้โหคลายดึงโซ่ปังมาโอ้โหเป็นหมื่น นะครับจังหวะนี้ แรงจัดเลยนะแล้วเรามีโล่จากแฝดครับโอ้โหแล้วทนไหววะอุ้ยทนไหวอยู่เรามีโล่จากแฝดแล้วปาดคลายอยู่เลยครับ ปาดคลายโดนต่อแล้วโอ้โหลิโป้ไม่ออกเลยเว้ย บึ้มมาจังหวะนี้โอ้โห เยี่ยแม่งแรงจัดเลยอ่ะ โอ้ แรงจัด โอ้ยเอาเรื่องเนี่ย เอาแม่งเอาเรื่องจัดเลยว่ะลิโป้มันโหดจัดเลย C0 เนี่ย นี่ไม่ C0 จริงเมื่อวานนี้ไอ้โหดเกินมันโกงเกิน อ่ะแล้วก็งัดมาปุ๊บมาจังหวะนี้ ลิโป้12,000โอ้ my god ชิลิโป้มันตีธรรมดา12,000โอ้โหแรงจัดเอาโหแล้วเอ็ดมันปาดปึ๊บมา แฟดปาดป้าไปโอเคชุบพายขึ้นมานะครับ ชุบพายขึ้นมาพร้อมโล่โอ้ เอาเรื่องจัดเลยว่ะโอ้โหดู เชี่ยหายเลยอ่ะ โอ้โหหายเลย อะไรวะเนี่ย นี่มัน เจียมมันอวยทีมกายภาพนะเนี่ยจริงอ่ะโอ้โหดูดิ ที่แรงจัดเลยทีมกายภาพ จะเห็นคนเอาพรายกลับมาเล่นปะวะ แม่งพรายแม่งบอดอยู่นานนะ เนี่ยพรายแม่งบอดอยู่นานนะโอเค เดี๋ยวอีกสมัยหนึ่งนะครับวันนี้ชนะ clean sheet นะครับ 3-0 นะตอนนี้ โอ้โห 3-0 เลยตรงนี้ ติด stun 3ตัวด้วยโอ้โห แม่งเอาเรื่องจัดตอนนี้ 3-0 อยู่นะครับทุกคน ชนะ3แพ้0นะแต่ว่าตอนนี้เจอทีมเวท speed นะครับ ดึงมาโคตรแรงเลยโอ้โห แม่งแรงจัดเลยอะ แล้วเฟย่าเซิร์งหิวเลือดขึ้นมาก่อน หิวเลือดขึ้นมาก่อนแต่มันเราไม่ตายแน่ๆครับเพราะว่า damage เนี่ยมันตีไม่เข้า 25% นะครับ เฟย่าเอาเราไม่ตายนะแต่สังเกตดูว่าคลายเนี่ยตายไปแล้วนะครับ คลายเนี่ยไม่มีพรเนี่ยคลายเนี่ยตายแล้วไม่มีพรแต่ว่าตัวลิโป้เนี่ยมีพรนะครับโอ้โหแล้วติด stun ตัว ติด stun ตัว damage กู แล้วไอ้แฝดปาด ตีมา ติดตัวสำคัญหมดเลยคู่เลยมึง ทั้งคลายทั้งพลายเลยเอ้ยทั้งคลายทั้งลิโป้เลยแม่งติดหมดเลยลิโป้งัดมาบึ้มป่ะโอ้โหจังหวะนี้
ประสงค์จากสวรรค์
บึ้ม damage มาติดจุดอ่อนรัวๆเอาลิงทุบมาจังหวะนี้ไงอุ้ยตอนนี้แม่งดูไม่มีส่งว่ะเกิดมาแล้วเกิดมาแล้วยังไงต่อเกิดมาแล้วปาดปั๊บ ปรับลิงมา
ห่างไกลนะ
จังหวะนี้ครับระเบิด damage มาโอ้โหไม่น่าได้ว่ะเพราะว่าเมื่อกี้เราโดน stun ตัว damage หลักเลยนะครับทั้งคลายทั้งคลายทั้งลิโป้เลยนะแล้วก็บึ้มมาจังหวะนี้ ตีมาโอ้โหไม่น่าไหวว่ะ ลิโป้ไงเอ้ยลิโป้มาเฟิร์งมาบึ้มมาโอ้ยจุดอ่อนระเบิดตุกแตกโอ้โหแตก <laughs> ไอ้ อะไรวะเนี่ย ไอ้อะไรวะไอ้ อะไรมึงวะเนี่ย เฮ้ย เหมือนจะแพ้ อะไรวะเนี่ยมึงออกมาตีทีเดียว ไอ้ ลิงหน้ายู่เลยอะไรวะเนี่ย ลิงหน้ายู่โอ้โห ไอ้ ลูเมีย ไอ้ลูชื่อเลยว่าลูเมียว่าโอเจเคโอมิเลีย ล่ายู่เลยเมื่อกี้คืออะไรวะเนี่ย พลิกเกมเฉยเลยครับลิโป้ออกไปตีหนึ่งที โอ้โห โหดเกินว่ะ นี่กูเจอระดับ top arena เนี่ย top 10นะเนี่ย top 10นะเนี่ย4ไม้ครับทุกคน4ไม้ครับชนะรวดเลยครับ จะเล่นเป็นสาย damage โถมก็ได้ครับเป็นอีลินแล้วก็กลับมาเป็นกายภาพ5ตัวนะกายภาพ5ตัวก็ได้ครับจะเล่นเป็นเอสสายตัดเลือดก็ได้ครับมันได้หมดเลยนะสำหรับกายภาพลิโป้ตัวนี้นะครับ โอเคผมก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับการ test ลิโป้ C0 ครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็ หรือว่ามีคำถามอะไรก็สามารถถามได้ใต้คลิปเลยนะครับบอกเลยว่าเป็นโหดจริงว่ะอันนี้เดี๋ยวต้องบิวมากกว่านี้นะครับอันนี้ผมก็ ถ้าเราบิวลิโป้ไปเป็น C4 เนี่ยมันจะได้ค่าจุดอ่อนแต่เดี๋ยวเพิ่ม 20 นะครับ หมายความว่า <coughs> เราก็ไม่ต้องใส่จุดอ่อน เยอะขนาดนี้นะครับ ผมก็อาจจะเปลี่ยนจุดอ่อนชิ้นนี้เป็น cri dam นะครับ หรือว่าอัตรา cri ให้มันติด cri เยอะกว่านี้นะครับ ก็จะ balance ตรงนี้เอาระหว่างค่าจุดอ่อนกับค่าอัตรา cri นะครับ แต่ว่าต้องใส่อัตรา cri ไว้หน่อยนะครับ เพราะว่าจะได้ติด cri ด้วยจะได้ทวีคูณความแรงเข้าไปอีกนะครับ โอเคผมก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับลิโป้ครับถามถ่อมตรงแม่งโหดจริงว่ะ